สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงยูกิกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่เธอเนี่ยได้มีการมาไลฟ์สดนะคะแล้วก็พูดถึงงานต่างๆ ร่วมกับคุณพ่อกับคุณแม่ของเธอนั่นเอง อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าเธอเนี่ยก็ถือได้ว่ามีงานที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเดือนพฤษภาคมนะคะ อย่างยูกินะคะก็เคยได้มีการโพสต์ในแฟนเพจของเธอนะคะ ว่าวันไหนเนี่ยเธอมีงานที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้ แฟนๆนะคะก็เลยได้มีการติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอนั่นเอง ซึ่งอย่างล่าสุดนะคะ เหมือนว่าเธอก็จะได้มีการมาอัปเดตว่างานที่ร้านอาหารจังหวัดอุดรธานีเนี่ยก็ได้ยกเลิกไปเหมือนกันนะคะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็ได้ให้เหตุผลไว้ในไลฟ์สดนั่นเอง แต่ว่าในไลฟ์สดนะคะ เหมือนว่าจะมีคำหนึ่งที่ยูกินะคะ เธอก็ได้มีการเปิดเผยเหมือนกันว่าเธอเนี่ยอยากจะทำงานทุกวันเลย เพราะว่าวันไหนนะคะที่เธอเนี่ยไม่มีงาน เธอก็จะรู้สึกเหงาๆไม่มีอะไรทำประมาณนี้นะคะ ก็ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะได้ยินคำนี้เนี่ยออกมาจากปากของเด็กอายุ 15 ปี ก็เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ชื่นชอบในงานนี้จริงๆ ก็คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเนี่ยมีความสุขนะคะ เธอเนี่ยก็เลยชื่นชอบมันนั่นเอง ก็จะเห็นได้เลยว่าเวลาไปซ้อมหรือว่าอะไรเนี่ยยูกินะคะ เธอก็มักจะไปเร็วไปตรงต่อเวลาจริงๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของเธอ แล้วเธอเนี่ยก็ชื่นชอบในด้านนี้ ก็ไม่แปลกใจนะคะ ว่าทำไมแฟนๆถึงสนับสนุนแล้วก็ติดตามเธอเนี่ยมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการที่เธอได้ทำในสิ่งที่เธอรักเนี่ยมันนะคะก็มักจะทำออกมาได้ดีอย่างแน่นอน ซึ่งเธอเนี่ยนะคะก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถนะคะ เธอเนี่ยก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ไม่หยุดพัฒนาทั้งในเรื่องของการร้อง การเต้น การพูดคุย การอยู่หน้าเวที ก็เห็นถึงพัฒนาการของเธอจากตอนเด็กๆมาถึงปัจจุบันจริงๆ แล้วอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ไม่หยุดพัฒนาของเธอเลยนั่นก็คือในเรื่องของความสวยน่ารักนั่นเอง หลายๆคนนะคะก็ต่างพูดถึงว่ายูกิเนี่ยเป็นนางเอกหมอลำที่ยิ่งโตก็ยิ่งสวยจริงๆ ปัจจุบันนะคะอายุเพียง 15 แต่ว่าก็ถือได้ว่าสวยโดดเด่นมากๆ หลายๆคนนะคะก็มีการมองไปถึงอนาคตเลยว่าเธอเนี่ยถ้าอายุ 18-19 เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็ในเรื่องหุ่นรูปร่างของยูกินะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเธอเนี่ยก็เคยเป็นคนที่แบบว่ามีรูปร่างอวบมาก่อน ถึงขนาดที่แบบว่าจะต้องลดน้ำหนักอย่างหนักนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นนางเอกหมอลำ แต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจของเธอทำให้เธอเนี่ยนะคะสามารถลดน้ำหนักได้ ปัจจุบันเนี่ยนะคะกลายเป็นคนที่มีรูปร่างเพรียวแล้วก็หุ่นดีมากๆ ซึ่งเอวของยูกิเนี่ยนะคะก็มีเอวแค่ 23 เท่านั้น ถือได้ว่าหุ่นดีจริงๆ แล้วก็ด้วยความหุ่นนางแบบของเธอนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็สูงเกือบ 170 เลย ก็เรียกได้ว่าคอยดูแลหุ่นตัวเองเนี่ยให้ดีอยู่ตลอดสมกับการเป็นนางเอกหมอลำจริงๆนะคะสำหรับคนนี้ และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่ยูกิได้มีการพูดถึงนะคะ ผ่านไลฟ์สดของเธอนั่นเอง เกี่ยวกับการที่เธอเนี่ยนะคะ ชื่นชอบในการทำงาน บอกว่าอยากจะทำงานทุกวันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เชื่อนะคะว่าในอนาคตเนี่ยยูกินะคะ เธอก็น่าจะมีงานเยอะๆนะคะ อย่างที่เธอเนี่ยตั้งใจไว้ด้วยความสามารถแล้วก็พัฒนาการของเธอนั่นเองนะคะ แต่ว่ายูกินะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นจริงๆ ถึงแม้ว่างานจะหนักหรือว่างานจะเยอะเนี่ยนะคะ เธอก็ตั้งใจแล้วก็ทำมันเนี่ยออกมาได้ดีในทุกๆงานเลยสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันวันนี้นะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ